ชื่อตื้อ ดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา อืม มาแล้วก็ได้มาเลยไม่ใจมาแล้วเกิดเหตุเปลี่ยนไป นี่กูได้ก้าวไม่ลูกเคยวันก้อนหลักเปิดลุ่มรถนักท่องเที่ยว ใกล้อย่าเด็ดเองเฮ้ อันนี้ไม่ถามกับผมเดี๋ยวเซิร์ฟอยู่เหมือนกันนะ ใกล้ไอ้โลกไอ้เต็งไอ้จัว มึงอย่าที่ออกใจโลกกูที่งานตื้อแล้วกับโลกตื้อจังรู้เตี้ย อ่ะ เออช่วยแลกกันได้ดีเว้ย นี่ได้ก้าวก็เตียว กองนูกองนี้อย่าลืมนะตกเป็นก้าวตั้งซื้อมวลชนเลยกับบ้านเราไม่เคยอ่านมาเตียวในบอก ช่วยดูแลกัน ไอ้พวกมันดูแลอยู่แล้วกับท่าน ตาตั้มครับ ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะไปทำอะไรผมดูแลครับ ดูแลขนาดนักท่องเที่ยวอาบน้ำไม่เตงไม่ยบแลแก่ดักว่ากัน ไอ้นั่นเลยนักท่องเที่ยวอาบน้ำตาไม่นุ่ยแลกกันเด้อ แลดูมึงที่หลักเกือกเขา ฮอกใจคนกูเก็บไปว่านี่ตีปลอดภัย เก็บว่าตีปลอดภัยเห็นผมมันลบเป็นมึงไม่ป่าหายลบเขามันก็ว่าไม่ปอบไอ้ปอบเปลือกบ่าวายบ้าน กูแล่จ้าโบเราเถอะแล้วนี่ เอาแล้ววันนี้ปันปลือปลือหน้าที่ของกูในต้านาที่ว่าอาวุโตว่าเพื่อนในหมู่ในหมู่บ้าน และกูก็เป็นคนควักไขว้ในธรรมะธรรมโมไม่มีอบายมุข กูพยายามรณรงค์ให้หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง อ่า ไม่ต้องการให้มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในหมู่บ้านว่าจะเป็นเรื่องของอบายมุขเล่นการพนันเหล้ายาปลาปิ้งพวกยาบุงยาบา ต้องการให้อยู่กันโดยความสงบ ให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะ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 ตาธรรมตุกตองไม่ใช่แผ่นดินจำนำแผ่นดินจำนอง หามึงก็เกินไปแล้ว วันนี้คุยไปวัดแล้วผมวันพระ ไปเลยเคยว่าอะไรก็เดา เห็นหน้าตีตัว อืม ไม่ใจหน้าตีแต่กูต้องทำเพื่อส่วนรวมกูกำแก่อยู่ไม่ใจกี้ปืนป้าแล้วไอ้ได้ที่พอเป็นประโยชน์กับส่วนรวมกูก็ทำเตไปวัดวันพระเพราะได้พบผู้คนมากมายเลยกูได้ก้ายนโยบายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องไรต่อไรนี่ ให้ชาวบ้านก็ได้มีจิตสำนึกก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามนโยบายของเจ้าเนื้อวัว อืม วันพระคนมากันมาก เดี๋ยวจักรีไป เพราะวันพระ พอได้จัน พระจันเจ็ดเรือกันใจวะ เห็นไหม เป็นว่าตาตั้มเลยไปวัดมาแล้วได้ปีนี้เนี่ยใส่มือไปกันนะท่านนั้นก็เลยไปยิวจันไปส่งปักจวยกันแหละ แกป้าไปใต้เดียวนี่จันนั้น ใต้เดียวเผื่อกูไปกันกูป้าตักตามใต้ ใจเยื่อไปไม่จันเปล่า ข้าลบตัวใจเยื่อมาอืม แต่ทำปัญญาอยู่แกไปวัดไม่ใช่แกไปเผาแล้วแกไปนัวแกแกเป็น ไปตึงแกนั่งในกุฏานครู กันนี่เตะฐานครูมึงโลจะไม่เตะปลื้อ ไปตึงคุยเรื่องตอดป้าป้ามั่งเรื่องตอดติ้นมั่งเรื่องอีจำตะตุข้ามตั้งโบสถ์กันมั่ง ฐานครูจอกไปเรียนพอจันเสร็จ ใส่ที่ไม่ต่อยเตะไอ้ตาตำ เกินแม่โตหน้ามึงกันดิ อันนี้ผมเชื่อครับว่าน่าจะเป็นจริงอ่ะ กูไม่ใจไปปล่อยกินข้าวว่ะ ไม่ปล่อยเขามากว่างบนตรงนั้นไปใส่ตัวเรา หนึ่งที่ในวัดกับบางบางวัดก็เลือกเพื่อเหมือนกันบางวัดก็อด บางที่ปลาก็ไม่ได้ยืนในเหมือนกันบางที่ก็ ก็ชาวบ้าน ไม่ได้ก็ต้มมาม่ากินเองก็ยัง ปลาเพื่อ บางวัดก็เลือกเพื่อ ได้ไก่เป็ดชาวบ้านไว้ไก่เป็ดเอาไป สัตว์ไก่แจก็ยัง มึงเถอะแลกไก่เกินไหม แม่จิตใจมันที่มันมองไม่ในเชิงหรอกอ่ะคุยไปแล้วบ่สู้ไปได้เลยวันนี้ฮะคุยไปวัด เลือกก็เตะเบาเป็นในตัวไม่ใจเลือกเตะเบา ว่าเดินเบอร์คู่ไปวัดกันดิ ไรกันดิแต่วันนี้มันตรงวันปลาตำเปลือใบแล้วบ่จูมันกีนู่ไรอันปลูกไอ้เม็ด จังแหละ ใจแกไปตุงอยู่เองนี่ หลวงนายไปวัน ครับพ่อไม่ไม่เป็นไรหรอกครับผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดอ่ะคุยไปแล้วบ่เนี่ย เดี๋ยวปลายเป็น แม่ไม่ได้ทำตื้อหรอกอยู่กันป้าตาคุณยากคุณจนก็มีไรก็ทำเหมือนปันนี้นะก็เรียกว่าเตตกิจป่อเปียง ไอ้ป่อเปียงนั้น อันนี้เราไม่ใจป่อที่นี่ นี่ไม่ใจป่อเปียงไม่ป่อเปียงพวกเราในว่างนี้อดมั่งกินมั่งอยู่ก็เรียกไม่ป่อเปียง แต่ใจมึงนี่คิดมาไทยโบนั้นมาลุกไปวันมาแล้วเทียบตามไอ้โบนี้ เบื่อ เบื่อในเรื่องตะมัน ก็ไม่รู้จะทำยังไงเราเกิดมาเป็นเกษตรกรมันก็ต้องต่อสู้กันไปนะพี่นะ เรื่องทำการเทศทำการเทศที่เปรตปลบแล้ว ใจทำตายายเลยมีปัญหาตั้งปี คิดเลย เมื่อใจเจงแล้วก็โต ปัญหาตั้งเป็นใจทำอะไร นั่นคิดเลย ที่บ้านได้แหลกปลูกหอต้องตามตน พอตอนที่ปลูกตอนนั้นหอโรงเรียนมันโลตามทริป เจปีไอ้ลังพอหอเป็นนะวะ โลตามบาทขึ้นเอาเอง อยู่แล้วปัญหา ผมตุกพอตุกเกิดผมก่อนตุ่ม ปลูกลองกอง พอตอนปลูกลองกองลองกองโลแปดทิพย์ไปถึง ขอหนอปลูกลองกอง ก็ลองกองได้พ้น ลองกองตุกโลที่มาบาทมังคุดโลเจ็ดทิพย์ ทำพลือละก่อนลองกองปลูกมังคุด พอมังคุดได้พ้นโลเทบาทขึ้นเอาเอง ตกลงปลูกอะไรก่อนมังคุด ปลูกอะไรเรียน เนี่ยไหวปลูกเกลือ ปลูกเกลือ โบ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  โบเกลืออะไรลูกจัด แล้วมันคอนเดือดใส่อ่ะ เลยตำเกลือไม่คอน อ่า ไม่รู้กระเทียมทำไมไม่เหม็น ก็ต่อยอดต่อเลยก็ทำได้เป้ โอ้ต่อยอด มือปลูกลองกองมันคอนอเสียใจ เอายอดลองกองนั้นมาเทียบยอดหอ อ๋อ เออคูดเป็นหอตายเป็นลองกองนะ ตอนนี้ต้องคุมมังคุดมันแปลงมันยอดมังคุดมาเทียบยอดลองกอง อ่าอ่า โอ้โหเป็นไปได้จริงต่อยายปี้ไงนะ ตามไม่โต้วายเนี่ย เรียนเรียนน้อยโจอะตัว ไม่รู้กระเทศจุดไหน ก็ทำได้เป้ เมนตอนดูขวางก็เทียบเป็นเป็นยอดได้ได้เมนเลย โอ้จริงมันคันเลย เป็นไปได้ไหมโต้วะ ไอ้เรื่องเกษตรมันมีปัญหาเหมือนที่พี่เท่งว่านั่นแหละ นะอะไรมันมากเกินไปมันก็ราคาถูก เราถึงทำการเกษตรต้องเข้าใจใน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 หลักการตรงนี้ ไอ้ไรอย่างมากราคาถูกใช่ ไอ้ไรมีน้อยราคามันก็แพง ไอ้อันจริง ก็ตอนเด็กมันแพง มันหมูเนี่ย ตอนมันแพงเราคิดอีเลี้ยงหมู อ่าก็นี่ทุกคนคิดเหมือนกันไหมพอลูกหมูตัวแปดร้อยคิดอีเลี้ยงหมูขึ้นมา ทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่าพวกเราเลี้ยงหมูกันดีว่าลูกหมูตัวแปดร้อย พอทุกคนเลี้ยงหมูก็เต็มบ้านเต็มเมืองตกลงเลือตัวรอยอาทริป อันนี้ได้อย่างมากมันก็ทุกมาที นงไปวันวาคนนั้นนะสิพี่ อะไรอย่างนี้ถึงแป้ง อันนี้ต้องแป้งตายโอ่งเพราะห้าอยาก คือได้ไม่ได้ เออนี่สำคัญเพราะฉะนั้นการจะผลิตอะไรต้องคิดถึงกลไกตลาดด้วย เราเองเป็นเกษตรกรเรารู้ในเรื่องการผลิตเรื่องกลไกตลาดเนี่ยเราไม่เข้าใจหรอก ปลูกหอหมาปลูกหอขึ้นจังหูเตี้ยก็ถูกรถไปเท หน้าตลาดกลาง ประท้วงปลูกหอมโต๊ะ ก็ไม่รู้จะประท้วงใครก็เราผลิตขึ้นเองนั่น มันสำคัญ ที่รัฐบาลต้องเธอปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกก็หมากไม่ตีใกล้หน่อยอ่าว่าตุ่มเล่ <laughs> ไม่ได้ไต อืมไม่รู้ทำไรคิดเลยว่างนี้ ไปไม่ต้องพูดมากหน้าที่ของเราต้องทำงานช่วยพ่อแม่เขาตามพี่มา ว่าเรือตัวมือไปอยู่ กูนายองไปเลยตาตำว่าดับเปรตอยู่ปนัน ไว้ปลูกมันกินนู่นวันนี้ ตำปลูกมันกินนู่นมันจะกินต่อชาติไหน ลำบากเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงกับข้ายไม่ได้ เลี้ยงแล้วกี่ทิ้งไงมึงกัน ได้ทิ้งเนี่ยกูเลี้ยงกันนุ่มไปเลยตำตาจับได้เลย จิงจกมัง ยุงแมงวันเออ นั้นไม่ใช่สัตว์เลี้ยงไม่ได้ทำได้ ลำคาญขาคายก็ไม่ได้ประโยชน์ทำกับบูเซน บูเซนเออ มันไม่เคยแล่ ตอนนี้กูเปิดร้านใกล้กองกูเปิดเส้นจนเลิกมันกันเลย อีรุงเปิดยังเปิดตู้เส้นเลย ปูเส้นเออพอเส้นบัญชีเต็มไม่มาแล้วเรียนสู้ตั้งต้นตั้งดอกเกลียงคลิป อืมมันเลยทำได้แล้ว ไอ้กูว่าดีเวทนะ งานลุยได้ทำ แต่ส่วนใหญ่ที่บนว่างานว่างานพอเหลืองานดอก ไม่ใช่ไม่งานทำ เหลืองาน กระตาเทที่ที่เขาแลกกันมนเข้าใจกระตาเทที่ มันคือกระตาเท